คันทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อ
เออ
เราขึ้นสุดลงสุดนะ
ขึ้นสุดลงสุด ขึ้นสุดมาดูว่า ใครจะชนะผมต่อให้ก่อนเมื่อกี้เล่นไปแล้วห้าเซต สาม
หกแล้ว
อ๋อเจ็ด
เจ็ด
แปด
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมBAYGETAนะครับคลิปนี้ก็ตามชื่อเลยดึงข้อยังไงให้ได้ สามสิบ ครั้ง หรือดึงให้ได้มากกว่าที่เคยดึงนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็เคยดึงข้อกันมาอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งการดึงข้อเนี่ยดึงให้ได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะทำลายสถิติตัวเองแข่งขันกับเพื่อนนะครับหรือพัฒนาร่างกายนะครับมันก็เป็นข้อดีทั้งนั้นนะครับถ้าเราจะเพิ่มจำนวนการดึงข้อ แต่ผมอยากจะให้ทราบไว้ก่อนนะครับเวลาคุณดึงข้อเนี่ยไม่ใช่ดึงดึงให้มันจบๆไปนะครับการที่ดึงดึงจบๆไปเนี่ยมันก็อาจจะพัฒนาในรูปแบบที่ผิดพลาดกันได้คลิปนี้นะครับผมก็จะเสนอวิธีการดึงข้อให้ได้ประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ดึงให้ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มข้อแรกกันก่อนเลยเวลาคุณดึงข้อเนี่ยคุณจะคิดอยู่อย่างเดียวใช่ไหมครับว่าให้คางเลยเหล็กให้ได้อ่าคุณคิดถูกแล้วครับการที่คางเลยเหล็กได้เนี่ยเป็นการ full length of motion นะครับก็คือคุณดึงขึ้นสุดลงสุดนะครับแต่หลายๆคนนะครับก็อาจจะเสียการควบคุมกล้ามเนื้อไปนะครับอาจจะไปใช้มัดนู้นมัดนี้แทนนะครับเลยกล้ามหลังไม่พัฒนานะครับทำให้ไม่สามารถดึงข้อให้ได้มากขึ้นนั่นเองทีนี้นะครับเราจะดึงข้อยังไงให้ได้ประสิทธิภาพนะครับแต่ละ rep ง่ายๆเลยครับเวลาคุณดึงนะครับคุณจับนะครับยืดให้สุดเลยนะครับแล้วก็เวลาดึงขึ้นไปเนี่ยดึงให้สุดเช่นเดียวกันพยายามนะครับนึกอยู่อย่างเดียวว่าเราดึงโดยการใช้แรงจากศอกนะครับมาก่อนเสมอ แล้วจากนั้นค่อยหน้าแขนนะครับยิ่งคุณใช้แรงจากหน้าแขนขึ้นมากเนี่ยมุมองศาที่มันดึงนะครับมันก็จะใช้หน้าแขนค่อนข้างเยอะซึ่งพัฒนากล้ามเนื้อหลังค่อนข้างจะช้านะครับส่วนผมเชื่อว่านะครับดูคลิปนี้ไปแล้วคุณก็อยากจะมีคำถามนะครับว่าการที่คุณจับ wide grip หรือว่า close grip เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงการที่คุณจับ wide grip นะครับเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อหลังได้ดีกว่า close grip นั่นเองแต่ถ้าหากคุณนะครับอาจจะด้อยในส่วนของหน้าแขนนะครับผมก็แนะนำนะครับให้คุณเปลี่ยนเป็นการฝึกที่จับ close grip ก็ได้ให้แคบลงนะครับกล้ามเนื้อหน้าแขนของคุณก็จะพัฒนาได้ด้วยเช่นเดียวกันก็อยู่ที่เป้าหมายของคุณเลยไม่ใช่ว่าคุณต้องการจะหลังใหญ่อย่างเดียวนะครับคุณต้องดูรูปร่างของคุณด้วยนะครับบางคนผมเห็นหลังเบ้อเร่อเบ้อร่านะครับแต่ว่าหน้าแขนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับคุณก็สามารถเลือกท่าให้มัน balance กับตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วมาข้อสองนะครับผมขอเปรียบเทียบนาย A กับนาย B นะครับนาย A เนี่ยดึงข้อประมาณ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับในเวลา สี่สิบ วินาทีส่วนนาย B เนี่ยดึงข้อประมาณ ยี่สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับในเวลาประมาณอาจจะหนึ่งนาทีนะครับหรือหนึ่งนาทีครึ่งนะครับก็เปรียบเทียบสองคนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่านาย B นะครับชนะขาดแน่นอนนะครับเนื่องมาจากการที่คุณเกร็งกล้ามเนื้อตลอดเวลาเนี่ยคุณจะพัฒนากล้ามเนื้อได้ดีกว่าคนที่เล่นให้จบๆไปวันๆนะครับอ่าอย่างที่สามนะครับเทคนิคส่วนตัวผมเองนะครับก็คือการถ่วงน้ำหนักก็วิธีการถ่วงน้ำหนักผมนะครับมันจะมีเข็มขัดใช่ไหมครับเวลาเราใส่ถ่วงน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นการ dip การ pull up นะครับเราก็มาห้อยไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำหนักตามที่ต้องการส่วนตัวผมนะครับฝึกไปเลยครับสิบ rep นะครับทำยังไงก็ได้นะครับเลือกน้ำหนักที่เราสามารถดึงได้สิบ rep แล้วแรงเราหมดนะครับก็จะพัฒนากล้ามเนื้อหลังได้มีประสิทธิภาพแน่นอนอย่างที่สี่นะครับคุณก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่าการดึงข้อเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่กล้ามเนื้อหลังอย่างเดียวนะครับมันใช้กล้ามเนื้อหน้าแขนด้วยเช่นเดียวกันในวันที่คุณฝึกกล้ามเนื้อหลังเสร็จนะครับผมแนะนำให้คุณใส่โปรแกรมหน้าแขนเข้าไปด้วยนะครับแล้วมันจะทำให้คุณมีประสิทธิภาพในการฝึกท่า pull up ได้อย่างแน่นอนนะครับโดยวันต่อมาคุณก็สามารถไปฝึกในรูปแบบของ push ได้เลยนะครับก็ทำให้โปรแกรมของคุณนะครับ ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง อย่างที่ห้านะครับก็คือเรื่องน้ำหนักตัวนะครับ ลงมาเร็ว
แม่งขัดจังหวะกูไม่ไหวเลยกูวิ่งก่อนนะ เฮ้ย
นี่นะครับ เท่าไหร่วะ
เก้าสิบแปดแปด
เก้าสิบแปดจุดแปด
นี่กูขึ้นจากแปดสิบแปดมาแล้วเนี่ย
นะครับ เดี๋ยวมึงดูนะกูจะพามึงไปร้อยกว่า
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยเก่งใจ
เคยขึ้นแล้ว
หลายๆคนนะครับอาจจะประสบปัญหาน้ำหนักตัวนะครับ ถ้าคุณมีน้ำหนักตัวที่เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณดึงข้อได้น้อยนะครับ อันนี้ถือว่าไม่ผิดนะครับ เป็นเรื่องปกติ เพราะน้ำหนักตัวของคุณนะครับยิ่งเยอะนะครับ มันก็จะทำให้ยิ่งดึงได้ยากนั่นเองนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลขึ้นไปเนี่ย เราดึงได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ทีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ น้ำหนักตัวผมเองนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด เองนะครับ มีอยู่ช่วงนึงนะครับที่ผมน้ำหนักลดไปอยู่ประมาณ หกสิบสาม กิโลนะครับ ช่วงนั้นรับงานถ่ายแบบนะครับ ก็พยายามจะลีนสุดๆนะครับ เป็นเคป๊อปจ๋าเลยนะครับ จำได้เลยว่าสามารถดึงข้อนะครับด้วยมือเดียวได้เลยนะครับ สองสาม เล็บได้สบายมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะครับ เพียงแค่ ห้า กิโลนะครับ ก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ดึงข้อมือเดียวเนี่ยแต่ละครั้งสองครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่หินมากๆเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดกับน้ำหนักตัวเรานะครับ ถ้าใครที่ต้องการที่จะดึงข้อให้ได้มากขึ้นนะครับ คุณลองลดน้ำหนักตัวของคุณดูนะครับ คุณก็จะสามารถพัฒนาการดึงข้อได้แน่นอนนะครับ ก็ข้อสุดท้ายเนี่ยผมขอแถมแล้วกันนะครับ ก็คือสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดนะครับ เราออกไปไหนก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ บางคนก็มีบาร์อยู่ที่บ้านนะครับ หรือซื้อบาร์มาต่อที่ประตูเองแล้วก็โหนดึงข้อไปนะครับ มันก็ทำได้เช่นเดียวกัน ส่วนตัวนะครับผมให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาคุณดึงข้อนะครับ ให้ดึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงที่คุณมีนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณดึงได้ สิบ ครั้งใช่ไหมครับ ให้คุณดึงได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนะครับต่อเซต อย่าดึงจนหมดแรงนะครับ สาเหตุที่ไม่ดึงจนหมดแรงนะครับ เพราะว่าการฝึกของโปรแกรมเนี้ยคุณจะต้องดึงข้อไปประมาณ สิบ เซต ได้ยินถูกแล้วครับ สิบ เซต อาจจะเยอะกว่านี้ได้ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าคนที่โฟกัสในการดึงข้อเลยนะครับ พวก street workout เนี่ยที่คุณเห็นได้ตามสวนที่เขาดึงนะครับ วันหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อย ครั้งนะครับ เขาเลยพัฒนาในการดึงข้อได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ในกรณีที่คุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้ดูดีนะครับ คุณก็สามารถเก็บท่าดึงข้อนะครับ สิบ เซตก็ได้นะครับ แล้วคุณฝึกซ้อมท่าอื่นทีหลังนะครับ ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับท่าใดท่าหนึ่งก่อน คุณก็จะพัฒนาในท่านั้นได้ดี มันเป็นกฎง่ายๆเลยนะครับของการเพาะกายเนี่ย ยิ่งถ้าคุณเอาท่าไหนมาท่าแรกนะครับ ท่านั้นก็จะมีแรงเยอะมากที่สุด แล้วก็ท่านั้นก็จะพัฒนาได้เต็มที่มากที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเอาท่าพูอัพมาท่าแรกก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมเรียกว่ามาแชร์ความรู้กันดีกว่านะครับ ไม่ได้สอนก็ใครที่มีคอมเมนต์ติชมนะครับ หรือว่าความรู้เพิ่มเติมยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปผมจนจบ เจอกันคลิปหน้าโชคดีไม่มี สวัสดีครับ